เช่นเก่าเหมือนเดิม ที่นี่บ้านกุดชุมแสง กุดชุมแสง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ เขตชัยภูมินี่ก็พอๆ กับเขตสุรินทร์พี่น้อง อันนั้นเป็นสอยดาว เสียงเขามาแทรกนี่เป็นเสียงสอยดาวพี่น้อง อยู่เบิดมื้อเบิดคืน กลางคืนก็สิเบิดคืนนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สิมาปูสาดอยู่แบบนี้ เช่นเดิม เช่นเก่าเหมือนเดิมนะคะ นี่ เบิ่งเอา เพิ่นมักหมอลำกับบ้านแถวนี้เบิ่งหมอลำดี นั่งจนซอดแจ้ง พี่น้อง อันนี้บ้านกุดชุมแสง หนองบัวลำภู อันนี้คือมาแต่เว็นแท้ มาเนี่ยมาเลย หรือสิเมือบ้านอยู่ มานั่งเลยติแม่ ติมานั่งเฝ้าคักเฝ้าแน่แท้สาดก็ได้ โอ้ พาหลานมากินขนมข้าวต้มแล้วก็นั่งเบิ่งสาดเบิ่งเขาตั้งฮ้านเนาะ โอ้ย ใส่มันดีแฮง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เออ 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 จ้า โอ้ย ดีดี คันมาเขตชัยภูมิอบอุ่นโลด มื้อคืนอยู่แก้งคร้อ ผู้เฒ่ามานั่งจนซอดแจ้งคอลอ นี่ก็ถือกันตัวซอดแจ้งกันหมอลำดีเนาะ คันหมอลำดีมันซอดแจ้งอยู่ดิ แต่ว่าคันหมอลำบ่ดีก็ค่อยว่ากันเนาะ ขอนแก่นมีแต่เต้นอย่างเดียว ม่วนอย่างเดียว หมอลำลำบ่ได้ เออ แถวชัยภูมิฟังลำดี ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ฟังลำดี ขออย่างเดียวอย่าให้เด็กน้อยตีกันเป็นพอ